เห็นไหมครับ ดูรากฝอยไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมราก สวัสดีครับผมนะครับ Jooninfinity Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องถาดรองกระบะนะครับว่าถาดรองกระบะเนี่ยเราไว้ใช้ทำอะไรนะครับ และประโยชน์ของมันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับถาดรองกระบะนะครับ เราจะใส่เป็นเห็นไหมครับทรายรองด้านล่างนะครับทรายหยาบนะครับรองด้านล่างนะครับ แล้วก็ตามด้วยหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับใส่เข้าไปนะครับไม่งั้นก็ถ้าเราไม่ใส่แล้วก็เวลารดน้ำก็จะซึมใต้กระถางไปนะครับ เป็นการรองน้ำนะ ประโยชน์นะครับของถาดรองกระบะนะครับ ที่เราใส่ทรายกับหินภูเขาไฟไปเนี่ย จะช่วยให้ตัวก้นกระถางนั้นเย็นนะครับ แล้วก็จะช่วยล่อรากนะครับ ได้ไวขึ้นนะครับผม แล้วก็เราก็จะไม่ต้องอ่าเขาเรียกอะไรครับ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าไอเย็นจากก้นกระถางนะครับ มันจะช่วยให้ต้นไม้นะครับ ไม่คายน้ำเยอะนะครับ ตรงนี้นะ ก็บางคนก็ใช้ทรายเพียวๆแต่ผมใช้ตัวหินภูเขาไฟด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้รากนั้นแตกรากฝอยดีนะครับ ผมเดี๋ยวจะยกตัวอย่างอันนี้ อันนี้เลย อันนี้เลยนะครับ อันนี้ทำเป็นแยกมานะครับ นี่จะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูรากฝอยไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม รากเยอะมากเลยนะครับ ทุกอันก็จะเป็น อ่า มีหินภูเขาไฟรองนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะชื้น แล้วเราจะดูตรงที่ อ่า ขวาสีหินแล้วกันครับ สีหินมันจะออกสีขาวๆนะ ถ้ามันไม่มีน้ำเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นรดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ จากสองสามวันรดทีนะครับผม อย่างนี้นะครับ เพราะว่าความชื้นจากกระบะแล้วด้วยว่าฝนตกด้วยนะครับ ด้วยฝนตกด้วยก็เปลี่ยนเป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ในการรดน้ำนะครับ ดูง่ายๆครับจากต้นนี้นะครับ ผมใช้ที่ถาดรองกระบะเป็นใสนะครับ ถาดรองกระบะก็ยังชื้นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกระถางก็ยังชื้นอยู่นะครับ มีไอน้ำอยู่เนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ก็คือช่วยเพิ่มความชื้นนะครับผม แต่ถ้าเราใส่เป็นน้ำอย่างเดียวก็มันก็จะดูดน้ำขึ้นมา มันก็อาจจะชื้นไปเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะเก็บความชื้นได้นานกว่านะครับ เพราะมีทรายกับหินภูเขาไฟด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ประโยชน์ของมันมี เยอะเลยนะครับผม ไม่มีข้อเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ช่วงฝนนี่ก็คือต้องงดน้ำเลยแหละ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้ชื้นอยู่แล้วนะครับ ทำให้รากเยอะขึ้น คนยังไม่เห็นภาพผมก็เปลี่ยนกระถางไปหมดแล้วนะครับ ว่ารากมันเยอะยังไง เยอะมาก เดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกันว่ารากกำลังมา ตอนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ นี่ ใกล้ๆหน่อย เห็นไหม นี่เริ่มมีรากแล้ว เนี่ยรากทะลุโต๊ะเนี่ย รากกระทะลุกระถางของแท้นะครับ ผมเปลี่ยนไปหลายต้นแล้วแหละ เพราะรากมันทะลุกระถางหลายต้นเลย ไวมากๆนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือประโยชน์นะครับของตัวถาดรอง อ่ากระถางนะครับ ผมว่าใช้ไว้สำหรับทำอะไรนะครับ คลิปนี้ไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้โพสต์นะครับ ถ้าคุณมีเคล็ดลับดีๆในการปลูกต้นไม้มาช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ